MHA Cuisine สูตรลับฉบับเชฟคลิปนี้ มาแชร์เทคนิคการทำเมนูเทปันยากิ ซอสเสฉวน เมนูอร่อยๆ จากเนื้อหมูกระทะแช่แข็งของ CP รวมกับสูตรซอสเสฉวนรสชาติอร่อย ที่เหมาะจะบรรจุเป็นเมนูซิกเนเจอร์ของร้านเลยทีเดียว จะมีวิธีการทำอย่างไร เชฟแดง เชฟผู้เชี่ยวชาญที่มาพร้อมประสบการณ์ถึง 37 ปี ดีกรีกรรมการสมาคมเชฟโลกระดับ WAG B พร้อมจะมาแจกสูตรและเทคนิคกันอยู่แล้วครับ ไปชมกันได้เลยครับ
อันดับแรกนะครับผมจะมาทำซอสพริกเสฉวนนะครับพริกเสฉวนมันจะมีกลิ่นหอมมากนะครับเวลาทำเราบดแล้วเลยเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ของมันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มทำเลยกันนะครับ ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับพริกเสฉวน บุนิดนึงครับให้มันมีน้ำมันของมันออกมาครับ ซอสโชยุนะครับมันจะมีรสชาติจัดจ้านมากเราก็ drop ด้วยน้ำเปล่านะครับให้มันเจือจางนิดนึง เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะครับใช้เวลานิดนึงนะครับ ได้ feel ได้มูสมาแล้วนะครับโอเคแล้วเราก็ดับ นะครับถือว่าซอสสำเร็จรูปแล้วก็ทิ้งไว้พักไว้ให้มันเย็นนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับออกเหมือนกับเป็นใสเพราะถ้าเหนียวข้นเกินไปนะเวลาเราผัดกับเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยมันจะทำให้เนื้อสัตว์ไหม้ง่าย ต่อไปเป็นเนื้อสัตว์นะครับกับผัดผักนะครับออกเทปันยากิวันนี้จะมาแนะนำนะครับเนื้อหมูกระทะแช่แข็งของ CP นะครับข้อดีของตัวนี้นะครับเราเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับเราสามารถควบคุมความสะอาดนะครับว่าปลอดภัย 100% แน่ๆเลยครับเราขอยืนยันนะครับผม ตัวนี้นะครับถ้าเราใช้แล้วรสชาติจะคงที่เสมอนะครับแนะนำผู้ประกอบการทุกท่านนะครับสามารถจะควบคุมต้นทุนได้ ไฟปานกลางนิดนึงนะครับอย่าแรงมากนะครับ น้ำมันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราใส่บรอกโคลีก่อนนะครับเพราะบรอกโคลีมันจะเป็นผักที่สุกยากที่สุด มีสีสันนิดนึงนะครับอาหารทุกอย่างนะครับบางทีเรามองด้วยสายตารสชาติสีสันมันช่วยทำให้เราอยากทานอาหารมากขึ้นนะครับ โอเค ต่อไปเนื้อหมูกระทะแช่แข็งของ CP นะครับ นี่นะครับประมาณ 80% ประมาณอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องเคี่ยวซอสนิดนึงก็ลงในกระทะร้อนนะครับ เราเคี่ยวแป๊บนึงนะครับให้รสชาติซอสซึมซับเข้าไปในตัวผักแล้วก็ตัวเนื้อหมูนะครับ แล้วเราก็ปิด เราต่อด้วยกระทะร้อนเลยนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับขออุ่นกระทะร้อนนิดนึงนะครับเพื่อให้ความร้อนของมันทำให้เนื้อสัตว์และซอสทุกอย่างได้มีกลิ่นหอมขึ้นนะครับอันนี้สำหรับหนึ่งที่พร้อมเสิร์ฟนะครับลองดูกันเลยนะครับ โอ้โห ขั้นตอนสุดท้ายครับโรยต้นหอมเพื่อความสีสันแล้วก็สวยงามแล้วก็มีรสชาติของมันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเทปันยากิกระทะร้อนซอสเสฉวนนะครับลองทำกันดูนะครับ